ฤกษ์งามยามดีนะครับ เช้าวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับผมเรามีส่งมอบรถกันก่อน สาม คันเลยนะครับผมมาชมบรรยากาศการส่งมอบของเราตอนเช้านี้นะครับผมอ่ะเห็นช่างแวบๆช่างตอนนี้มาตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะครับคันแรกเลยเป็น
Wow.
Honda Jazz นะครับปี สองพันยี่สิบ สีเทานะครับส่วนคันที่สองนะครับเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันสีเทาเหมือนกันนะครับลูกค้าซื้อเงินสดเลยครับ Mazda นะฮะบอกเลยนะครับผมทั้งสองคันนี้ดูแลโดยเซลล์น้องแชมนะครับผมนะครับทั้งสองคันนี้ลูกค้ามีเลิกออก เก้าโมงเก้านาทีพร้อมกันนะครับผมส่วนคัน City รอประมาณ สิบโมงนะครับนะครับอ่ะตอนนี้ได้เวลาแล้วครับ เก้าโมงเก้านาทีนะครับลูกค้า กำลังขับรถจะกลับบ้านแล้วนะครับผมขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยทั้งสองครอบครัวเลยนะครับคันที่สองตามไปเลยนะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจรถยนต์มือสองเกรด A นะครับผมนะครับสามารถ แวะเวียนเข้ามาที่บริษัทเราได้นะครับสามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับหรือลูกค้าสามารถทักแชทเพจเรามาหาเราได้เลยนะครับอ่ะมาดูคันที่สามกันก่อนนะครับคันนี้ City นะครับ City นะครับปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับ พี่ขอมาช่วยปล่อยด้วยเคสนี้นะครับดูแลโดยเซลล์น้องวินะครับผมสำหรับลูกค้าฝ่ายครั้งเลยกันถ้าลูกค้าสนใจรถยนต์มือสองเกรด A สภาพดีรับประกันนะครับผมต้องติดต่อที่เราเท่านั้นนะครับบริษัทวิชิตทวียนการสามแยกไฟแดงวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับ